สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ FairyTail กับผม Over and Over กันเช่นเคยนะครับ วันนี้มาแปลกนะครับ วันนี้มาพร้อมกับหัวจักรนะอ่า จากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมได้เห็นว่าที่ขุดมันลดราคาอยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะผมเลยไปแอบซื้อไปขุดมา อ่า แล้วก็ขุดได้หัวจักรมาเลย ถือว่าคุ้มอยู่นะ เสียไปประมาณ หนึ่งพัน เพชรเนาะ แล้วก็ได้หัวจักรมา แล้วก็รูนอีกนิดหน่อย อ่า เพื่อนๆอยากเสี่ยงดวงก็ไปลองได้นะครับ ตอนนี้ลดอยู่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ โอเค แล้ววันนี้ที่เราจะมาพูดกันก็คือเรื่องเวทแหล่งที่สองครับ อ่า ผมจะทำการเจาะลึกให้เลยนะ ว่ามันเพิ่มอะไรบ้าง ดียังไง ไม่ดีตรงไหนเนาะ โอเค เวทแหล่งที่สองเนี่ยสามารถดูได้จากตรงนี้นะครับ เวทเนาะ อ่า ขวาล่างนะครับ แล้วก็เวทแหล่งที่สองเลย อ่า เวทแหล่งที่สองเนี่ยจะช่วยเพิ่ม status เรานะครับ จะเป็นแหล่งเพิ่ม status เราอีกที่หนึ่งเนาะ แล้วก็ยังมีเอฟเฟกต์เพิ่มคีอีกนะครับ อ่า เหมือนขั้นที่หนึ่งจะเพิ่มคี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คีเมจ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขั้นที่สองเพิ่มคี สองเปอร์เซ็นต์ คีเมจ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ขั้นสุดท้ายขั้นที่ห้าเนี่ยเพิ่มคีถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ คีเมจถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า แล้วตั้งแต่ขั้นที่ห้าขึ้นไปก็จะไม่เพิ่มคีเพิ่มแล้วเนาะ จะอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คีเมจ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่าเดิมนะครับ แต่ว่าคีพวกนี้จะเพิ่มก็ต่อเมื่อเราเจอผู้เล่นเท่านั้นนะครับ แล้วผู้เล่นคนนั้นต้องเวทแหล่งที่สองขั้นต่ำกว่าเราเท่านั้นครับ เอฟเฟกต์นี้ถึงจะแสดงเนาะ ถ้าเจอผู้เล่นแล้วผู้เล่นคนนั้น แหล่งเวทที่สองสูงกว่าเรา เอฟเฟกต์นี้จะไม่แสดงผลนะครับ อ่า แต่มันก็เพิ่มคีที่เยอะอยู่นะครับ เอาไว้ใช้ใน War Guild หรือเอาไว้ใช้ตอน พี วี พี ได้เลยนะครับ อ่า เพราะงั้นเราต้องอัพขั้นนี้ให้สูง อ่า เพื่อนๆคุณอยากรู้กันแล้วใช่ไหมว่าจะอัพยังไงนะครับ วิธีอัพเวทอย่างที่สองเนี่ย คือการเอาอุปกรณ์ชั้นยอดมาย่อยนะครับ ซึ่งขั้นหนึ่งเนี่ยต้องใช้แต้มละอองเวทมนต์เนี่ยสามสิบแต้มนะครับ ขั้นสองต้องใช้ละอองเวทมนต์ถึงหกสิบแต้มนะครับ แล้วขั้นสามยังต้องใช้ละอองเวทมนต์ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบแต้มนะครับ ถึงจะสามารถอัพขั้นสามได้เนาะ ตอนนี้ผมอัพถึงขั้นสองละ ผมยังขาดอีกหนึ่งร้อยแปดสิบแต้มผมถึงจะอัพขั้นสามได้นะครับ อ่า นึกออกไหม แล้วการได้แต้มละอองเวทมาเนี่ย ต้องเอาอุปกรณ์ชั้นยอดไปย่อยนะครับ อ่า นี่ผมมีอุปกรณ์ชั้นยอดอยู่สี่อย่างนะครับ ผมมาทำให้ดูตั้งแต่เวลหกสิบนะครับ ถึงอุปกรณ์ชั้นยอดเวลเก้าสิบกันเลยนะครับ อ่า นี่นะครับ เคียวเวลเก้าสิบเนาะ ไหนบาแต่อ่า นี่เคียวเวลเก้าสิบ ได้ละอองเวทมนต์ห้าสิบนะครับ อันนี้ เคียวเวลเจ็ดสิบนะครับ ได้ ลองเวทมนต์ยี่สิบห้านะครับ แล้วก็ เคียวเวลหกสิบได้ลองเวทมนต์สิบห้านะครับ แล้วก็ชุดเวลแปดสิบได้ลองเวทมนต์สามสิบห้านะครับ อ่าเพราะงั้นจะเห็นว่ายิ่งเลเวลสูงก็ลองเวทมนต์จะได้มากขึ้นนะครับ และการย่อยเนี่ย ต้องใช้นี่นะครับ คูปองละอองเวทมนต์นะครับ ซึ่งสามารถซื้อมาได้ที่ร้านค้าปกติเลย ราคาเนี่ยจะเป็นโกห้าร้อยโกเนาะ ผมมีทั้งหมดสี่ชิ้น ผมจะซื้อไปเลยสี่ชิ้น ทั้งหมด สองพัน โกนะครับ อ่า พอดีเลย โอเค อ่า ตอนนี้ผมมี ใบพอละ ผมจะทำการย่อยตั้งแต่เวลหกสิบไปถึงเวลเก้าสิบเลยเนาะ โอ้ อันนี้มีคืนชีพด้วยนะ ย่อยไปเถอะ ย่อย ย่อยครับ ได้สิบห้าแต้มนะครับ ย่อย ได้มาอีกยี่สิบห้าแต้มเนาะ ย่อยแล้วก็ได้มาอีกสามสิบห้าแต้มนะครับ ส่วนเก้าสิบนี้ย่อยได้ ห้าสิบแต้มเลย โอเค ผมย่อยไปทั้งหมด ผมได้มาหนึ่งร้อยยี่สิบห้าแต้มนะครับ ผมยังขาดอยู่ หกสิบห้า ผมยังขาดอยู่ห้าสิบห้าแต้มนะครับ ถึงจะสามารถอัพขั้นสามได้ อ่า เหมือนที่ผมซื้อไปเมื่อกี้ ผมเสียโกประมาณ เวลเก้าสิบเนี่ย เสียโกประมาณ หมื่นห้านะครับ เวลแปดสิบเสียโกประมาณหมื่นหนึ่ง เวลเจ็ดสิบเสียโกประมาณเจ็ดพัน แล้วก็เวลหกสิบเสียโกซื้อมาประมาณห้าพันนะครับ อ่า ได้มาแค่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าแต้มเองนะครับ ที่เราเสียไปทั้งหมดเนี่ยก็ประมาณ สามหมื่นเจ็ดพัน เลยนะครับ ที่เราเสียไปเพื่อจะได้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าแต้มเนาะ ซึ่งก็แปลว่าการที่จะทำให้แหล่งเวทมนต์ที่สองเลเวลสูงขึ้นเนี่ยต้องใช้โกจำนวนมากเลยนะครับ ถึงจะทำให้มันขึ้นได้เนาะ แต่ก็เป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งนะในการเพิ่มคีนะครับ ซึ่งคีในเกมนี้หายากมากนะ โอเค แล้วก็แต้มพวกนี้สามารถ reset ได้นะครับ นี่เสีย หนึ่งหมื่น โกในการ reset นะครับ แล้วก็สามารถอัพ stack ได้ใหม่เนาะ อ่า น่าจะคร่าวๆประมาณนี้นะครับ เรื่องแหล่งเวทที่สองนะ อ่า โอเค งั้นเราก็มาสรุปกันเลยนะครับ ว่าเวทแหล่งที่สองเนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างนะครับ อ่า เวทแหล่งที่สองเนี่ยมีข้อดีที่เพิ่มคีให้เรานะครับ ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยังเพิ่มคีเมจให้เราอีกถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ยังเพิ่ม status ต่างๆ เช่น status ที่เราต้องการนะครับ Strength Int Vit Agi นะครับ ซึ่งจะช่วยให้เรามี status เยอะขึ้นเนาะ อ่า แต่ข้อเสียของเวทแหล่งที่สองเนี่ย คือ หนึ่ง คีกับคีเมจที่ได้เนี่ยไม่สามารถใช้ได้โดยทั่วไปนะครับ สามารถใช้ได้ก็ต่อเมื่อ เจอผู้ใช้เวทที่มีเลเวลแหล่ง skill ที่สองน้อยกว่าเราเท่านั้นนะครับ อ่า แล้วก็เงินที่เราจะเอาไปใช้อัพแหล่งเวทที่สองเนี่ย ต้องใช้เงินจำนวนมากนะครับ ถึงจะสามารถอัพให้เลเวลสูงได้เนาะ แต่ว่าถ้ามีเงินก็อัพไว้ก็ดีนะครับ แต่ว่าถ้าพวกที่ไม่มีโกมากพอหรือสายฟรีอะไรเงี้ย ก็อาจจะอัพยากหน่อยเนาะ อ่า ข้อดีข้อเสียของมันก็มานี้นะครับ วันนี้เราก็จะมาเป็นคลิปสั้นๆ แต่เพียงเท่านี้นะครับ งั้นผมก็จะขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ บาย